โอเค
あの箱ね。
โอเค กลับบ้านกันค่ะวะ
じゃあ、
มิกิโตกิกิだけね。はい。โอ้ยลมเย็นนะพี่พี่ โอ้ดอกไม้เริ่มบานแล้ว มิเตมิกิฮานะ โอ้ แต่ยังไม่ได้เริ่มอ่าแต่ยังไม่บานหมดนะกำลังเริ่มเริ่มบานนะโอ้ นี่ดอกไม้บานแล้วนะจ๊ะ ตัวต้นนี้ยังไม่ออกเลยนะต้นนี้ออกไปนิดนึงละเดี๋ยวถ้าแดดออกอีก คิดว่าบานอีกแน่นอนค่ะ
ちっちゃい。
จ้าลูก
かよ。
โอ้ยหนูตีแม่ทำไมอะลูก
かよ。
จ้า
大最高。
いかないよหนูทำหน้าดูทำ
大最高。
いかないよ
ねえ、大最高。
いかないよ
はい。
<laughs> เฮ้ย
大最高。
น่ากลัวจังเลยนะ
大最高。
โอเค怖いね誰な誰の娘の怖いね怖いね怖いねโอ้ยเย็น寒いねนั่นล่ะโอ้ยเก็บกลับบ้านมาทำไมอะลูก
また白い。
เก็บหิน เก็บหินเก็บกิ่งไม้
鳥そうだ。
เออ鳥持ってって
かわいい。え？
鳥持ってってできる
いけないよ。
できないのな。
硬いから。
本当に本当ですか
車死んでいる。
โอ้โหดูทำหน้าดูทำหน้ามันเขี้ยว ใจก็เล็ก รถส่งของนะคะ กลับบ้านกันลูกโอ้ยหนาว อากาศเย็นนะถ้าจะมาต้องมาช่วงแบบบ่ายสองบ่ายสามอะแดดกำลังดีกำลังอุ่นแต่พรุ่งนี้มาไม่ได้แล้วนะพรุ่งนี้ฝนตก เดี๋ยวเป็นหวัดกัน
怖いよ。
ขอบคุณค่ะ อะไรเหรอ โอ้โหคุณหญิง 気をつけて。
危ないじゃん。ระวังจัง いいよ。อุ้ยดอกสีเหลืองเลยนะ โอ้ลมเย็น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 จะแวะไปซื้ออาหารเย็นให้พ่อนะคะ กล่องของข้าวเป็นตกでもダイソーはさんこだけよ。ね。はーい。โอ้หนามากจ้าลูกเอ้ยเอ้ยนี่ก็だけねมาดูกันค่ะว่าจะสองชิ้นจริงไหม <laughs> นี่นะนี่ความสุขของเจ้าแสบมีความสุขทุกวันนะมีความสุขทุกวันนะดูความสุขของลูกสาวดิฉันไว้นะคะ มีความสุขทุกวันหิวก็กินนะอยากเที่ยวก็พาไปเล่นมิกิสต็อปเปอร์อาบุนายโยกุรุมานี่นะคะนี่มีอะไรบ้างที่ไม่ได้กินมีอะไรบ้างที่อ่าไม่ได้ซื้อนะนี่นะโอ้โหพรุ่งนี้มันหยุดมันหยุดวันเสาร์น่าจะน่าจะพาเจ้าแสบไปดองกี้หรือไม่ก็อีออนนะคะเนาะไปเล่นนะไปเที่ยวเล่นพอฝนตกเที่ยวสวนไม่ได้นะเดี๋ยวเป็นหวัด どう？อะไรลูกいいよปะกะตะ抱っこし、抱っこしないでนะ
うん。
จ้า
重たいよ。
จ้าใช่แล้วค่ะเดินคอตก
雪もうまい。
จ้า พอน้องรู้ไงหนูจะใจอ่อนดูดูดูท่าเดินเพราะถ้าทำแบบนี้หนูจะถามให้อุ้มไหม <laughs> น้องก็จะรีบตอบว่าอุ้มเดี๋ยวดูเดี๋ยวหนูจะลองไม่ถามดูนะ <laughs> ท่าเดินบางทีก็แบบชอบเดินหลับตาแกล้งเรื่องเรื่องขี้เกียจเดินแล้วเหนื่อย <laughs> อู้วันนี้มีเป็ดไหมลูกมีติดักเอาดูดักเอาดูสักขนาดเอาดู
あそこ。
มิเตมิเตปะไปดูตรงนู้นปะลูกปะ
あそこ、あそこ。
โอ้สวยนะโอ้โหใจเย็นๆลูกใจเย็นๆโอ้อะไรลูกโอ้โหใครเล่นบาสตกโอ้ยหนาวจังเลยเย็นกลับบ้านกันลูกหนาวแล้วอาเดอดักอาเดออาเดอไหน
ないよ。
ไหนแน่ดัก
だし。
น่าฮันเตอร์มิเตมิจางบ๊ายบายวะอ่ะจะเตะก็เตะ。